อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวเลสเตอร์สายปั่นปั่นราคาหลังแมดดิสันโดนสาลิกาดงดักฉุดลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by 345 Sports ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีแต่ข่าวไม่ค่อยดีครับสำหรับเหล่าสาวกจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับก่อนหน้านี้ก็เสียแคสเปอร์ชไมเคิลครับที่ย้ายไปอยู่กับนิสในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับตอนนี้ก็ดูเหมือนว่านักเตะของพวกเขาเนี่ยจะเป็นเป้าหมายของสโมสรหลายๆสโมสรเลยครับที่พร้อมจะดูดตัวไปร่วมทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นยูริเตเลมองครับกองกลางชาวเบลเยียมโดยเฉพาะในรายของเจมส์แมดดิสันนะครับอีกหนึ่งจอมทัพชาวอังกฤษที่ตกเป็นเป้าหมายหลายทีมในอังกฤษครับที่อยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมครับก่อนหน้านี้ครับสโมสรเศรษฐีใหม่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอย่างนิวคาสเซิลนะครับได้ยื่นข้อเสนอให้กับเลสเตอร์เป็นจำนวน 40 ล้านปอนด์ครับเพื่อทาบทามเจมส์แมดดิสันนะครับแต่ก็โดนปฏิเสธกลับมาแบบไม่ใยดีครับซึ่งจากรายงานระบุนะครับว่าเลสเตอร์ต้องการค่าตัวของเจมส์แมดดิสันเนี่ยอยู่ที่ราวๆ 60 ล้านปอนด์ครับหลังจากที่คว้ามาจากนอริชซิตี้นะครับเมื่อปี 2018 ด้วยเงิน 24 ล้านปอนด์ครับก็หวังกำไรนะครับค่าฉีกสัญญายังมีอยู่ถ้าเกิดจะเสียทั้งทีเลสเตอร์ก็ขอทำกำไรหน่อยนะครับและโดยเฉพาะครับคนที่มาซื้อด้านเป็นนิวคาสเซิลครับเศรษฐีใหม่แบบนี้ก็ขอลองเชิงกันหน่อยครับว่ารวยจริงหรือไม่ครับซึ่งสถานการณ์ของนิวคาสเซิลตอนนี้นะครับจะต้องตัดสินใจว่าจะกลับมาไล่ล่าเจมส์แมดดิสันอีกครั้งหรือไม่ครับหรือว่าหันไปโฟกัสกับเป้าหมายรายอื่นนะครับซึ่งแมดดิสันเองครับถ้าเกิดย้ายมาอยู่นิวคาสเซิลนะครับด้วยค่าตัวที่เลสเตอร์เรียกร้องไปที่ 60 ล้านปอนด์จะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะคนใหม่ครับที่แพงที่สุดในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คทันทีเลยครับซึ่งสถิติเก่าของนิวคาสเซิลนะครับค่าตัวมากที่สุดอยู่ที่ 40 ล้านปอนด์ครับเพื่อคว้าโจลินตันมาจากฮอฟเฟนไฮม์ครับโอ้โหฟังชื่อแล้วน่าเจ็บใจแทนแฟนๆสาลิกาดงครับอย่างไรก็ตามตอนนี้โจลินตันก็ถือว่าทำผลงานได้ดีขึ้นแต่ว่าเป็นในบทบาทมิดฟิลด์นั่นเองครับสำหรับเจมส์แมดดิสันนะครับกลับมาที่เรื่องของเขาครับยิงไป 18 ประตูกับอีก 12 แอสซิสต์นะครับจากการลงสนาม 53 เกมทุกรายการให้กับจิ้งจอกสยามในฤดูกาลที่แล้วครับและถึงตอนนี้เขาเองก็กำลังตกเป็นเป้าหมายของนิวคาสเซิลนะครับที่กำลังเสริมทัพอย่างหนักครับโดยในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับนิวคาสเซิลไปคว้าตัวแมตต์ ทาร์เก็ตครับสัญญายืมตัวแล้วก็เซ็นขาดเรียบร้อยแล้วนะครับมีแดนเบิร์นครับบรูโน่กิมาไรส์นะครับแล้วก็มีคริสวูดคีแรนทริปเปียครับ5คนครับที่ย้ายเข้ามาส่วนช่วงซัมเมอร์นี้นะครับนิวคาสเซิลจัดหนักจัดเต็มนะครับมีข่าวกับติโมแวร์เนอร์มีข่าวกับยูเลนส์แดกเลอร์แล้วก็มีข่าวกับเจมส์แมดิสันนะครับผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์หลายต่อหลายคนครับที่มีโอกาสย้ายมาค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คนะครับสำหรับตลาดซื้อขายในรอบนี้นะครับในทีแรกเนี่ยนิวคาสเซิลดูเหมือนว่าจะเสริมทัพแบบเงียบๆครับเงียบเสียจนโดนค่อนขอนนะครับว่าไม่สมกับฐานะทีมเศรษฐีใหม่ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับแต่ก็ถือว่าพวกเขาเสริมได้ตรงจุดนะครับได้ตัวนิกโป๊ปครับนายด่านชาวอังกฤษมาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัวจากเบิร์นลีย์ที่ตกชั้นลงไปนะครับแถมยังคว้าตัวสเวนบอตมันครับกองหลังชาวดัตช์วัย 21 ปีของลิวมาร่วมทีมด้วยราคา 40 ล้านยูโรนะครับอย่างไรก็ตามครับกฎ Financial Fair Play นะครับกฎการควบคุมการเงินของสโมสรเนี่ยทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยไม่สามารถใช้จ่ายได้โดยตรงครับทำให้ต้องไปกู้เงินธนาคารมา 75 ล้านปอนด์นะครับนั่นทำให้ดีลของเจมส์แมดดิสันเนี่ยต้องชะงักลงไปนะครับเพราะว่าเลสเตอร์เรียกไปถึง 60 ล้านปอนด์ครับก็ถ้าสมมุติว่าได้ตัวแมดดิสันมาก็จะไม่เหลือเงินไว้ซื้อใครเลยนะครับซึ่ง 6 เป้าหมายในการเสริมทีมของนิวคาสเซิลนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ได้แก่นิโคลัสเปเป้ครับมีเจมส์แมดดิสันนะครับติโมแวร์เนอร์ลูคัสปาเกต้านะครับแจ็คฮาริสันรวมไปถึงแม็กซ์เวลโกเน่ด้วยครับโดยถึงตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ครับที่นิวคาสเซิลจะทาบทามเจมส์แมดดิสันอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกเขารวยอยู่แล้วครับแม้ว่าจะใช้เงินไม่ได้ณเวลานี้แต่ก็สามารถเล่นแร่แปรธาตุกลับมาเป็นค่าตัวของเจมส์แมดดิสันได้นะครับเจมส์แมดดิสันเนี่ยคือมิดฟิลด์ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดเลยครับคนหนึ่งในวงการฟุตบอลอังกฤษตั้งแต่สมัยอยู่กับนอริชซิตี้แล้วนะครับมีจุดเด่นก็คือวิสัยทัศน์ในการออกบอลสั้นออกบอลยาวนะครับบอลครอสก็ทำได้ดีครับนั่นทำให้เขาสามารถโยกไปเล่นตำแหน่งริมเส้นได้ด้วยนะครับเช่นเดียวกับบอลแถว 2 หรือว่าลูกฟรีคิกก็ทำได้ดีไม่แพ้กันครับสำหรับตำแหน่งการยืนของเจมส์แมดดิสันนะครับเจ้าตัวเคยให้สัมภาษณ์เมื่อปี 2019ครับว่าไม่ค่อยชอบเล่นด้านข้างสักเท่าไหร่นะครับแต่ในฤดูกาลล่าสุดกับเลสเตอร์ก็มีบางเกมเหมือนกันครับที่เบรนแดน โรเจอร์เนี่ยจับแมดดิสันไปเล่นเป็นปีกขวาเพราะว่าครอสบอลได้ดีเหลือเกินครับด้วยระบบของทีมที่ใช้ระบบ 4-3-3 นะครับมิดฟิลด์ตัวกลางคือตำแหน่งที่แมดดิสันน่าจะชอบมากที่สุดอาจจะไม่ใช่ตัวรุกแบบจอมทัพเบอร์ 10 นะครับแต่ก็เป็นตำแหน่งหมายเลข 8 ครับที่ดูเหมือนว่าน่าจะเหมาะกับเจมส์แมดดิสันถ้าเกิดย้ายไปนิวคาสเซิลก็ถือว่าน่ากลัวครับแต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องเงินเนี่ยแหละครับเลสเตอร์แจ้งมาว่า 60 ล้านปอนด์จ่ายไว้เอาไปเลยครับอยู่ที่ว่าเศรษฐีใหม่อย่างนิวคาสเซิลใจจะถึงหรือเปล่าครับพร้อมจะทุ่มให้กับเลสเตอร์ซิตี้เพื่อเป็นค่าตัวของเจมส์แมดดิสันหรือไม่ครับสุดท้ายก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่านักเตะใหม่ของสาลิกาดงนิวคาสเซิลจะใช่เจมส์แมดดิสันหรือเปล่าครับหรืออาจจะมีนักเตะใหม่รายอื่นๆตกเป็นข่าวแบบรายวันก็ได้เพราะว่าอย่าลืมไปว่าพวกเขานะครับนิวคาสเซิลเนี่ยกลายเป็นทีมที่ร่ำรวยที่สุดในโลกไปแล้วณเวลานี้ครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้ 3 ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ